ต้องเตรียมอะไรบ้างทั้งห้าอย่างนี้นะครับ เตรียมตังค์ก่อนที่จะเรียนจบ basic นะครับว่าเราจะต้องจ่ายต่ออีกนะครับ ผ่อนได้นะครับ ตอนที่ผมทำก็มีผ่อนนะ ต้องเตรียมใจว่าเพื่อนจะหายไปครับ ห้องจะโล่งขึ้นอย่างมากครับ เตรียมตัวไปเที่ยวฝรั่งเศสกันนะครับ เตรียมกินของแพงครับ สวัสดีครับ ผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ห้า สิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนที่จะเรียน intermediate french cuisine ที่กอร์ดองเบลอนะครับ มาฟังกันว่าต้องเตรียมอะไรบ้างทั้ง ห้า อย่างนี้นะครับ ก็รวบรวมมามีสาระและไม่มีสาระนะครับ โอเค ข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเรียน intermediate หรือระดับสองที่กอร์ดองเบลอนะครับ ก็เตรียมตังค์ครับ เพราะปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็ สองห้าหกห้า เนอะเดือนมีนาคมนะครับ ค่าเรียนตอนนี้ก็น่าจะ สองแสนหนึ่ง แล้วนะครับ ต่อเทอม เรียกว่าราคาขยับขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องเตรียมตังค์ครับ อย่างแรกเลยต้องเจอค่าเทอมที่แพงขึ้นทุกทุกปีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นระหว่างปีไหม แต่น่าจะขึ้นทุกปีมากกว่านะครับ เพราะถ้าขึ้นทุกเทอมนี่ก็เยอะไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเรารู้แล้วก็เตรียมตังค์ก่อนที่จะเรียนจบ basic นะครับ ว่าเราจะต้องจ่ายต่ออีกนะครับ ผ่อนได้นะครับ ตอนที่ผมทำก็มีผ่อนนะอ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะมีสิทธิ์ให้สำหรับคนที่กำลังจะต่อเทอมสอง แต่ว่าจ่ายล่วงหน้าภายในปีนะครับ ก็จะได้ค่าเทอมเท่าเดิมก่อนนะครับ อย่างนั้นก็คือเตรียมตังค์ที่เท่าปีก่อนอันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับ แต่จะให้เวลาจำกัด ไม่งั้นก็จะราคาขึ้นนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือต้องเตรียมใจว่าเพื่อนจะหายไปครับ <laughs> ยังไง หมายความว่าตอนที่เริ่มเรียนนะครับ คนเรียน basic เนี่ย ตอนที่ผมเรียนในคลาสวันเสาร์นะ คนเรียนประมาณ สามสิบ คน แล้วก็เรียนไปเรียนมาตอนนี้เหลือประมาณ สิบสอง คนครับ คือน้อยลงแบบอย่างเงี้ย <laughs> จากมากๆก็เป็นน้อยลง คือไม่ใช่อะไรครับ มันจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการจัดการเวลา อย่างไรก็ตามก็คือเพื่อนจะหายไปแล้วเราจะเหงาขึ้น แล้วเราจะต้องเรียนใกล้ชิดห้องจะโล่งขึ้น อย่างมากครับ จากเดิมเต็มห้องต้องแย่งที่นั่งอ่ะ ตอนนี้คือที่นั่งเหลือมากอ่ะ แล้วก็โลนๆนิดนึงห้องใหญ่แต่คนน้อยอ่ะ เออ อารมณ์นั้นอ่ะ จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับเวลาที่เราเรียน intermediate นะครับ แล้วก็สามครับ เรามาเตรียมตัวไปเที่ยวฝรั่งเศสกันนะครับ เพราะในระดับ intermediate เนี่ยจะเป็นการเรียนทำอาหารใน เอ่อ ตามพื้นที่ต่างๆของฝรั่งเศสครับ อย่างที่บอกว่า ฝรั่งเศสมีหลายพื้นที่ก็เหมือนประเทศไทยนะ มีหลายภาคนะครับ ก็ฝรั่งเศสก็มีน่าจะเป็นเขาบอกว่า สิบแปด แคว้น เออ นี่มากขนาดนั้น แล้วก็ได้มีแคว้นที่อยู่ในแผ่นดิน นอกแผ่นดิน บนทะเลอะไรเงี้ย หลายแผ่นดินนะครับ เอาง่ายๆว่า มีการแตกไปหลายส่วนนะครับ แล้วก็เหมือนก็เรียนเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเงี้ย ก็จะมีอาหารตามแต่ภาคต่างๆ แต่ละภาคก็มีจังหวัดของตัวเอง ก็เหมือนที่อยู่ถ้าเป็นภาคกลาง นี่ก็จะเป็นอิลเดอฟรองซ์นะครับ ก็แปลว่าอยู่ภาคกลาง ภาคกลางของฝรั่งเศส ก็จะมีพวกปารีสนะครับ แล้วก็เมืองอีกประมาณแปดเมืองนะครับ แปดจังหวัดเนี่ย จะรู้ว่าอาหารเขามีอะไรบ้างนะครับ เราก็ได้เที่ยวฝรั่งเศส แล้วเรารู้สึกว่าอินมากขึ้น แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าอ่านยังไง ภาษาเป็นยังไง จนผมตอนนี้ก็แอบไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ไปศึกษาภาษาฝรั่งเศสเพื่อการอ่านชื่อเมนูอาหารเองตอนนี้นะครับ ก็ข้อที่สามคือเราก็จะอินในการท่องเที่ยวฝรั่งเศสกัน คือได้เตรียมนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ก็คือ เตรียมกินของแพงครับ คือผมเรียกว่ากินของแพงอร่อยหรือเปล่า แล้วแต่ลิ้นของแต่ละคนนะครับ เราจะได้ทำ lobster เราจะทำเนื้อแกะเป็นประจำ แล้วก็จะได้ทำแบบเนี้ยปลามังฟิช อีกเยอะ แล้วก็ได้ได้ทำกับอาหารที่เป็นกุ้งที่มันแบบพิเศษที่เราไม่เคยทำ ได้ทำฟัวกรา ได้ทำอาร์ติโชก ซึ่งปกติก็เราคงไม่ซื้อจากวิลล่ามาทำนะครับ เพราะว่าน่าจะเสี่ยงในการทำ แล้วก็มีหลายๆหลายๆอย่างที่เราทำได้ เพราะไม่ได้ซื้อวัตถุดิบแบบนี้มาทำบ่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้เลยในการทำครั้งนี้นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมใจในข้อที่ห้า คือเตรียมรับความกดดันครับ เพราะว่าตอนสมัยเราเรียนเบสิกเนี่ย เราจะให้คำตอบตัวเองว่า เออ ฉันเพิ่งเริ่มมาเรียนทำอาหาร เราไม่เข้าใจอาหารฝรั่งเศส เรายังจับมีดไม่เป็นเลย เรา อย่างผมเนี่ยล้างจานไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็ยังเลท ก็ยังช้า เป็นคนสุดท้ายของห้องเหมือนกันเงี้ย เพราะว่าล้างจานไม่เป็นเงี้ย แล้วก็มีความไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ เอาว่าทุกคนที่มาเรียน intermediate เขาจริงจังครับ เราจะเจอคนที่จริงจังมาแล้ว คนที่ประสบการณ์ทำร้านอาหาร คนที่ประสบการณ์ทำอาหารเยอะๆจำนวนมาก ทุกวันก็มีครับ เขาจะไวมากๆ เอาว่าเราจะเจอเพื่อนที่มีเด็กคนเก่งๆ เราต้องรับความกดดันนั้นแล้วครับ แล้วก็ผมสังเกตเพื่อนๆหลายๆคนที่เริ่มต้นจากแบบยังไม่ได้เก่งมากในตอนเริ่มต้นที่เบสิก เขาพัฒนาขึ้น แล้วก็หลายคนแอบฝึกซ้อมนะ <laughs> ไม่ธรรมดา เรียนทำอาหารต้องฝึกซ้อมนะครับ ก็ค่าเรียนแพง แล้วก็เรียนเหนื่อย ถ้าเรียนเล่นๆ เสียดายแย่เลยครับ วันนี้ก็จะฝาก ห้า ข้อที่ต้องเตรียมใจเตรียมตัวนะครับสำหรับการเรียน กอร์ดองเบลอ นะครับ French Cuisine Intermediate นะครับ แล้วมาดูกันว่าตอนหน้าจะว่ายังไง นี่ยังไม่พูดถึง Superior นะ เพราะว่ายังไม่ถึงนะ ก็วันนี้ ManCanCook ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ